จากในคลิปที่แล้วที่ผมกำลังถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ๆพอสตาร์ทผานหลังก็ยกไม่ขึ้นแถมยังเดินหน้าไม่ไปถอยหลังก็ไม่ไปเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่เฟืองท้าย
เนี่ยติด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 
ร้อยไปนั่งก็ไม่ได้
เออเนี่ยติดเออ เห็นไหม
เรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุนี้จะเกิดขึ้นจากอะไรและผมจะแก้ปัญหาได้หรือไม่งบประมาณในการซ่อมครั้งนี้จะเท่าไหร่ซ่อมแล้วรถจะกลับมาใช้งานได้อีกหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ทีนี้ตอนใส่อ่ะเราต้องตั้ง mark ทุกคนถ้าเราไม่ตั้ง mark อ่ะเดี๋ยวพอยกปั๊บอ่ะเซ็นเซอร์ก้านส่งสัญญาณมันจะเพี้ยนหมดเลยนะบางทียกแล้วยกไม่สูงมั่งหรือบางทียกแล้วสูงเกินจนงัดฝาแตกก็มีนะครับ
ซึ่งเราก็จะทำการรื้อฝาคายตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ให้เราถอดเบาะออกไปนะครับแล้วก็มาขันน็อตแน่หนึ่งสองสามสี่แล้วเดี๋ยวเราจะยกฝาครอบตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นช่างมืออาชีพอ่ะเขาก็ถอดแค่นี้แล้วก็เขารื้อได้เลยนะครับ
แต่ผมอาจจะทำคลิปเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ทำตามได้เดี๋ยวผมจะถอด body ออกหมดเลยนะครับบังโคลนสองข้างแล้วก็ตัวกัดนั่งนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกคนเห็นมุมมองที่มันกว้างที่สุดจะได้เข้าใจง่ายที่สุดในการถอดนะครับ
ก่อนที่เราจะเอาแผงตัวนี้ออกได้เราก็ต้องมาถอดน็อตคันโยกตัวนี้ก่อนนะครับ นี่แหละครับทุกคนหน้าตาของฝาไคโอลิกนะครับก็คือฝาแขนยกนะผมสังเกตเห็นตัวนี้ของผมมันรั่วด้วยทุกคนแขนค้ำปูนะเดี๋ยวไหนๆเราก็รื้อแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเปลี่ยนซีลตรงนี้ด้วยนะครับว่าเช็คยังไงเปลี่ยนซีลได้หรือเราจะเปลี่ยนบูชประคองแกนยังไงนะเดี๋ยวเราทำให้จบในการรื้อครั้งนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นวาล์ว control ใบดันหน้านะครับซึ่งมีน้ำมันบัวลิงรั่วอยู่เหมือนกันทุกคน อย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราถอดวาล์ว control ใบดันหน้าก่อนนะมันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมสามตัวนะครับ จากนั้นมาถอดน็อตตรงนี้สองตัวครับ จากนั้นก็ลุมถอดน็อตตรงนี้แล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวครับ ตัวนี้ถอดแล้วนะแป๊บตัวนี้ถอดแล้วนะครับแล้วก็น็อตสิบตัวตรงนี้ถอดแล้วครับ
เดี๋ยวเราทำการงัดฝาตรงนี้ขึ้นได้เลยนะครับ
เราก็รื้อมาแล้วนะครับนี่ลูกสูบติดอยู่นะครับไม่หลุดสิ่งที่หลุดก็คือสากกับสลักหักนะครับสากต้องอยู่ในนี้แน่เลยทุกคนไม่เห็นวะ ว่าใจนี่ทุกคนเห็นสากไหมเนี่ย มันไปขัดเฟืองท้ายอยู่พอดีเลยโอ้ยมันหลุดไปถึงงั้นเลยอ่ะเนี่ยเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ที่ผมไม่ฝืนอะไรทุกคนนี่แต่ผมฝืนนะเฟืองท้ายแตกจริงๆพอ นี่คือพระเอกของเราที่ลงไปติดเฟืองท้ายนะไม่รถเดินหน้าก็ไม่ไปถอยหลังก็ไม่ไปนะครับนี่ขึ้นมาแล้วครับ
แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาพวกลูกสูบอะไรออกนะ ให้เราพลิกแล้วให้เรามาถอดตัวนี้ก่อนตัวนี้คือตัวที่เราแบบล็อกหางให้ค้างอ่ะถ้าเราไม่ถอดเดี๋ยวเอาลูกสูบไม่ออกครับ
นี่ครับหัวตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ตัวที่หักก็คือสากกับสลักนะครับ ตัวนี้สึกตัวนี้สึกแทนที่ตัวนี้กับตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักและสลักแค่ใส่ไว้ไม่ให้สากมันหลุด แต่พอตัวนี้สึกตัวนี้สึกมันทำให้ตัวสลักเนี่ยกลายเป็นตัวรับน้ำหนักครับพอสลักหักเวลาเรายกอ่ะตัวนี้หลุดลูกสูบก็หลุดไง จากนั้นมันจะออกไปได้ด้านเดียวก็คือทางด้านนู้นนะทุกคน ตัวแกนหลุดมาแล้วนะครับนี่ก็ กำปั้นออกมาเลยครับนี่ แต่ถ้าเกิดของใครที่แค่สลักสากหักอ่ะเราไม่ต้องถอดกำปั้นหรอกแต่ถ้าเกิดของใครที่แขนก้ามปูรั่วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องถอดพวกนี้ออกมาก่อนนะทุกคน ข้างในนี้นะครับจะมีบูททองเหลืองเห็นหรือยังนี่คือบูททองเหลืองนะครับแล้วตรงร่องนี้ก็คือคอลล่า นี่คอลล่าจะอยู่แบบนี้แล้วข้างในจะมีบูททองเหลืองซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าบูททองเหลืองมันสึกก็คือเอาแกนใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไปเข้ากลางแล้วโยกดู ถ้าแกนมันโยกได้แบบนี้ก็คือบูทประคองแกนสึกนะครับให้เราเปลี่ยนบูทเลยถึงเราเปลี่ยนโวลิงเปลี่ยนคอลล่ายังไงเดี๋ยวน้ำมันมันก็ต้องรั่วออกมาทางนี้อีกต้องให้แกนตัวนี้แน่นเท่านั้นน้ำมันถึงจะยังไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาไปหัดเปลี่ยนบูทเพื่อจะทำให้แกนตัวนี้มันแน่นทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ศูนย์คูต้านะครับนี่เอามาให้น้องช่างเขาเปลี่ยนให้นะผมไม่มีเครื่องมือทุกคนคือบูทใหม่ครับมันก็จะเป็นร่องเราต้องมีเครื่องมือแบบนี้นะเป็นนะช่างนะเครื่องมือพิเศษของมันตอนใส่มันต้องตอกแบบเป๊ะๆนะ อืม ถ้าเราไม่มีเครื่องมือเฉพาะเราตีกับสกัดเข้านี่เรียบร้อยพัง เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องแวะซื้อสายยางให้เมียก่อนนะครับซึ่งคำสั่งเมียครับยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดทั้งปวงครับเป็นสิ่งที่เราจะขัดใจมิได้เลยครับซื้อสายยางหน่อยครับเราก็ได้สายยางมาแล้วทุกคนซึ่งเจ๊กำชับเลยนะถ้าเข้าบ้านต้องมีสายยางกลับมานะถ้าไม่มีไม่ต้องเข้าบ้านนะ นี่คือลูกสูบนะครับทุกคนก็จะมีเวอร์ลิงนะครับตัวขาวตัวดำเนาะเราก็จัดการใส่ลูกสูบไปก่อน พอเราเปลี่ยนบูทประคองแกนเนาะทุกคนนี่พอเราใส่เข้าไป ปึ๊บปิดด้าน นี่ แน่นเลยเห็นไหมครับตอนแรกมันหลวมโยกขึ้นลงได้เห็นไหม เนี่ยพอเราเปลี่ยนบูทประคองแกนใหม่แน่นเลยทุกคนกำปั้นกับแกนแขนยกทีนี้ตอนใส่อ่ะเราต้องตั้ง mark ทุกคนถ้าเราไม่ตั้ง mark อ่ะเดี๋ยวพอยกปั๊บอ่ะเซ็นเซอร์ก้านส่งสัญญาณมันจะเพี้ยนหมดเลยนะบางทียกแล้วยกไม่สูงบ้างหรือบางทียกแล้วสูงเกินจนงัดฝาแตกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่แกนกลับไปเนี่ยเราต้องตั้ง mark นะทุกคนดูที่กำปั้นมันจะมีจุดตรงนี้ แล้วก็ที่แขน จะมีจุดอยู่ตรงนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ปึ๊บ เห็นไหมจุดนี้จะต้องตรงกับจุดนี้นะ นี่คือ mark ของกำปั้นนะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ตั้ง mark ตรงนี้ เวลาเราใส่ก้านส่งสัญญาณเวลาขันน็อตมันจะเพี้ยนหมดเลยนะครับ mark ให้ตรงเฟืองไว้เฟืองตรงนี้
อืม
mark จุดตรงจุดเนาะ อ่ะเห็นไหมเฟืองขาวที่เรา mark จะต้องตรงจุดนี้ อ่า นี่ครับการใส่กำปั้นนะทุกคนเล็ง mark ให้ดีนะ ครับต่อไปเราก็จะมาใส่ collar กับ whirling นะครับซึ่ง made in Japan เลยนะแต่ไม่ได้แพงนะเดี๋ยวผมสรุปราคาดูก่อนครับ ใส่ whirling เข้าไป ลิงตัวแรกก่อน ตัวที่สอง แล้วครับจากนั้นมาใส่แขนก้ามปูนะครับเดี๋ยวเราจะใส่แขนข้างซ้ายก่อนนะทุกคนข้างซ้ายที่มันมีตัวเซ็นเซอร์มีรูน็อตนะครับซึ่งดู mark ดีๆ mark นะครับ มองเห็นไหมเปล่าตรงเนี้ย ในกล้องมองเห็นไหมนี่มันจะมีเป็นเส้นอยู่
อ๋อเป็นเส้นเป็นขีดอยู่
กับจุดตรงนี้ทุกคน เส้นตรงนี้กับจุดตรงนี้
อ่า เส้นกับขีด
นี่
ตรงอะไรไหม
จุดกับขีด
อ่า
นี่ครับ ใส่ลอง นี่ครับจากนั้นระดมทากาวนะครับกาวดำนะครับนี่กาวแบบนี้นะครับก็ทากาวไว้ทั่วเลยครับ โอเคครับทุกคนเราก็ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับวิธีการประกอบไม่ได้ยากเลยนะอยู่ที่ไม่เคยมีใครทำให้ทุกคนดูไงที่มันยากอ่ะพอมีคนทำให้ทุกคนดูอ่ะต่อไปนี้ทุกคนจะสามารถทำเองกันได้เลยครับแล้วเราจะลอดค่าแรงไปได้หลายบาทเลยครับต่อไปเรามาใส่แป๊บไอลิกนะครับข้างในจะมี whirling ด้วยนะแล้วก็น็อตเบอร์สิบสองนะครับ จากนั้นเรามาใส่ตัววาล์ว control ไปด้านหน้าครับทุกคนมันจะมี whirling นะตัวนี้ whirling ใหญ่นะครับอยู่ในร่องตรงนี้นะ whirling กลาง ตัว whirling เล็ก จากนั้นใส่วาล์วล็อกผานครับ แล้วน็อตสิบตัวขันแล้ว วาล์ว control ใบดันหน้าขันแล้ว ตัวล็อกผานขันแล้ว แป๊บไฮดรอลิกใส่เรียบร้อย การส่งสัญญาณตรงนี้ขันแล้วแขนก้ามปูคลิปล็อกฝั่งนี้ใส่แล้ว เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องแล้วยกกันดูนะครับ ว่ามันจะยกขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ยกสุดเนี่ยปั๊มอะไรมันจะตัดหรือเปล่าทุกคน สตาร์ทตั้งไว้สักแป๊บนะให้น้ำมันมันเดินเต็มระบบก่อน เดี๋ยวมาดูจุดรั่วก่อนเผื่อมันมีจุดตรงไหนรั่วบ้าง อันนี้วิดีโอหมุนไหมหมุนหมุนหมุนโอเค หมุนหมุน โอเคปั๊มตัดเดี๋ยวผมล็อกหาง เอาคันโยกลงเอาแดนขึ้นเหยียบดิ อ่าโอเค ล็อกอยู่คลาย ลง โอเคครับทุกคนเราก็ลองนะครับระบบทำงานได้อย่างปกตินะครับนี่แหละครับทุกคนที่สำคัญก็คือการตั้ง mark กำปั้นกับแขนยกด้านในทุกคนให้สังเกต mark ตรงนี้แหละครับแล้วก็ข้างนอก mark แขนยกอ่ะมันจะได้สเปคเท่ากันหมดเลยนะครับที่ทุกคนพลาดอ่ะพลาดกันจุดนี้แหละไม่รู้ mark เพราะไม่ค่อยมีใครบอกไงทุกคน จากนั้นก็อย่าลืมใส่สายดินนะครับทุกคนสายดินจะขันตรงนี้สองตัวนะครับแล้วก็มาใส่ล็อกกันฟรีตรงนี้นะ ยาฮูซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลยนะครับว่าค่าอะไหล่ทั้งหมดที่ผมซื้อไปจะกี่บาทนะครับสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับตัวบูชตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับอีกข้างตัวใหญ่สามร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็พวกสลักสปริงยี่สิบบาทนะครับคอลล่าสิบบาทตัวใหญ่ยี่สิบบาทลูกยางโอลิงนะครับแปดสิบกับเก้าสิบบาทค่าของนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็ผมเอาไปให้น้องๆช่างที่ศูนย์ก็ซ่อมให้เขาคิดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะในการเปลี่ยนบูชเพราะว่าเรามันไม่มีเครื่องมือทุกคนถ้าเรามีเครื่องมือเราทำเองได้รวมทั้งหมดที่ผมซ่อมไปในวันนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทครับทุกคนนี่แก้ปัญหาหางยกไม่ขึ้นแล้วก็ใครที่น้ำมันรั่วตรงแขนก้ามปูก็ใช้วิธีนี้ถอดแบบนี้ทำแบบนี้เลยครับทุกคนก็หวังว่าจะได้สาระความรู้ในคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
When I'm with.